สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรา อยู่ที่งานบ้านและสวนนะคะ ซึ่งเขาจัดที่ Challenger นะคะ Impact เมืองทองธานีนะ ซึ่งงานเขาจะมีตั้งแต่วันนี้เลยนะคะวันที่ 24 ตุลาจนถึงวันที่ 2 เดือน พฤศจิกายนนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะบริเวณหน้างานนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโซนบริเวณภายในบริเวณงานกันนะทุกคน เมื่อกี้นี้ทางด้านหน้างานเนี่ยเขาจะมีให้ลงทะเบียนด้วยนะทุกคน แล้วก็จะได้รับสมุดแบบนี้เลยนะ เป็นสมุดโน้ตแบบนี้นะ สวยมากๆเลยนะ อันนี้เป็นสมุดนะคะ บ้านและสวนนะคะ เราสามารถลงทะเบียนนะคะ จะมีน้องๆนะคะเขายืนคอยให้ลงทะเบียนเข้างาน แล้วเขาก็จะมีสมุดแบบนี้แจกด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศภายในบริเวณงานกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้เข้ามาอยู่ในบริเวณภายในบริเวณงานบ้านและสวนเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราพาเดินดูนะ อันนี้เราก็ เดินมาตรง เข้าไปด้านในได้เลยนะ มันจะมีฮอเขาจัดฮอ1ถึงฮอ3นะคะที่ Challenger นะทุกคน อันนี้เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านนะทุกคนสวยมากๆเลย เป็นสไตล์มินิมอลนะคะ น่ารักมากๆเลยอ่ะ ใครที่อยากตกแต่งบ้านนะคะ มาดูเฟอร์นิเจอร์กันได้เลยนะ มีอุปกรณ์ตกแต่งบ้านครบครันเลยทุกอย่างเลยนะคะ เขาจะมีแบบบ้านให้ดูด้วยนะ ด้านหน้าเราก็จะเป็น ในส่วนของ แบบบ้านแล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะคะ เป็นร้านกาแฟเบเกอรี่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเวทีสัมมนาด้วยนะคะ เริ่มวันนี้วันแรกนะคะ มีจนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆนะคะ มากันได้เลยนะ จัดที่เมืองทองที่ Challenger ฮ1ถึงฮ3นะทุกคน มากันได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพวก เก้าอี้ โซฟานะคะ สวยมากเลยนะทุกคน อุ๊ยสวยมากเลยอ่ะ ใครยังไม่เคยมา มากันได้เลยนะ อันนี้เป็นบ้านตัวอย่าง อุ้ยน่ารักมาก นี่ แล้วก็จะมีแบบนี้นะทุกคน นี่มีร้านกาแฟด้วย อุ้ย นี่ค่ะ นี่สวยมากๆเลยนะ อันนี้เป็นหนังสือบ้านและสวน อันนี้เป็นร้านกาแฟทุกคน เดี๋ยวเราต้องกินกาแฟสักแก้ว เดี๋ยวเราพาไปดูบ้านข้างบนกันนะทุกคน มี2ชั้นนะ เห็นข้างบนไหม นี่เดี๋ยวพาไปดูนะ นี่สวยมาก เขาแต่งสวยมากเลย นี่ที่ทุกคนดู นี่ต้นไม้จริงนะ สวยมากเลยอ่ะ Living Lifestyle นี่สวยมากๆเลย โอ้ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันนะทุกคน นี่มีที่นั่งให้ทานกาแฟด้วยนะ นี่นะเขามี2ชั้นนะ เดี๋ยวให้ดูข้างล่างก่อน นี่ที่นั่งกินกาแฟกัน นี่เลยนะ อุ้ยสวยมากๆเลย นี่นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนะ สวยมาก ใครยังไม่เคยมา มากันได้เลย เรามาแทบทุกปีเลยนะ นี่เราขึ้นมาถึง ตรงที่พัก กำลังจะขึ้นไปชั้น2นะ อุ้ยมองเห็นข้างล่างเลยเห็นไหม เราก็จะขึ้นมา นี่บริเวณชั้น2นะทุกคนนะ อันนี้ก็จะมีเขาจัดไว้ให้เป็นที่นั่งแบบนี้นะ สวยมาก เราก็จะ เห็นวิวข้างล่างแบบนี้เลยนะ นี่ที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้นี้เป็นบันไดนะทุกคน นี่นะคะ เอ๊ะ วันนี้จะเป็นห้องน้ำนะ นี่นะ มีอ่างด้วย สวยมาก อันนี้ก็จะเป็น ห้องทีวีนะคะ เป็นห้องนอนนะทุกคน นี่เลยนะคะ เขาจัดไว้สวยมากๆเลยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น โซนห้องนั่งเล่นนะคะ โต๊ะรับประทานอาหารนะ สวยมากเลยค่ะ เขาจัดสวยมากๆเลยค่ะ นี่นะ นี่นะคะ มาตรงนี้ก็เขาก็จะมีทางลงไปชั้นล่างนะคะ มีเป็น พวกโต๊ะทำงานนะคะ สวยมากๆเลยนะ นี่เลยเขาจัดโชว์ไว้แบบน่ารักมากๆเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ ดูทีวี ร้องคาราโอเกะได้มีไมค์ด้วยนะ นี่ข้างล่างก็จะมีเป็น นะคะ เป็นห้องซักเสื้อผ้านะคะ มีเครื่องซักผ้าด้วยนะ นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ภายในบริเวณงานบ้านและสวนแฟร์นะคะ ของปีนี้เลยนะทุกคนล่าสุดเลยนะ อันนี้คือเราอยู่ในบริเวณนะคะโซนบ้านตัวอย่างอยู่นะคะทุกคน เราสามารถเดินอันนี้อยู่ชั้นล่างนะ ก็เขาจะมีปลูกต้นไม้ประดับไว้แบบนี้นะ แล้วก็มีเป็นเก้าอี้ไว้ให้เรานั่งนะคะ แบบนี้เลยนะ ตรงนี้ก็เป็นมุมนั่งทำงานได้นะ นี่เป็นเก้าอี้ นั่งได้เลยนะ อันนี้เขาก็จะเป็นเหมือนประตูทางเข้าหน้าบ้านนะทุกคน นี่สวยมาก แล้วก็อันนี้ก็จะมีเก้าอี้ไว้ให้นั่งนะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะ นี่ประตูทางเข้าหน้าบ้านนะคะ นี่เขาก็จะบอกไว้นะคะ เป็นบ้านนะคะ ภูเขานะ หลังคาไวนิลรุ่น PR-8 นะคะทุกคน ไปเราไปดูบริเวณอื่น ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีกลางเมื่อกี้นี้นะคะสำหรับด้านข้างตรงนี้ก็จะมีเป็นสวนนะคะ ให้นั่งด้วยนะ ก็จะมีคุณยายเขาก็จะนั่งนะคะ นั่งเล่นตรงนี้ได้เลยนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ภายในบริเวณงานเลยนะทุกคน มีอุปกรณ์ตกแต่งบ้านเยอะมากนะทุกคน สวยมากๆเลยอันนี้ก็จะเป็นโซนพวกเครื่องอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะคะ เป็นพวกที่นอนนะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ เครื่องปั่นน้ำผลไม้ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกโต๊ะไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวทุกคนสวยมาก อยากให้มากันจังเลยอะมาดูมาเดินเล่นนะทุกคน ของเยอะมาก แอร์เย็นฉ่ำเลย นี่นะคะ สวยมากเลยทุกคน อันนี้เป็นชุดโต๊ะเก้าอี้นะ เอาไว้ตั้งตรงข้างบ้านทุกคน เอาไว้นั่งกินนะคะ หมูกระทะก็ได้นะ เขาจัดใหญ่มากเลยนะ จัด3ฮอค่ะฮ1ถึงฮ3นะคะ ที่ Challenger นะคะ เมืองทองธานี อุ้ยพัดลมตัวนี้ใหญ่มากทุกคน พัดลมยักษ์ นี่เลย ใหญ่ใหญ่ นี่มี2ตัวนะ อันนี้ก็พัดลมตัวใหญ่ นี่ก็จะเป็นเตียงนอนนะ ฝั่งด้านนี้เป็นเก้าอี้นวดนะทุกคน ใครอยากได้เก้าอี้นวดก็ มาลอง นั่งดูได้นะ อันนี้ก็จะเป็นโซฟานะทุกคน น่ารักมากเลยอะ สวยมาก มันหอมอะไร มันหอมปลาหมึกย่าง มีของกินด้วยนะทุกคน มีของกินด้วย หอมปลาหมึกย่างมาแต่ไกล เดี๋ยวเราจะพาไปโซนอาหารกันนะ นี่ตรงไปด้านหน้า เราจะไปตามกลิ่นหอมของอาหารอันยั่วยวน หอมปลาหมึกย่าง เราจะไปตามล่าหาปลาหมึกย่าง ทางนี้ก็จะเป็น โซนอาหารแล้วนะคะ ร้านแรกที่เห็นก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปนะทุกคน แล้วก็ร้านลีซิมเฮีย จุ๋ยกวยนะทุกคน แล้วก็หมูยอชาลิสานะด้านนี้นะ ก็มีหลายร้านนะ จะพาเดินดูนะคะ ของกินเยอะมากค่ะ นี่อันนี้ร้านปลาส้มเลยกลางนะคะ มีขนมด้วยนะ มีชาด้วยนะทุกคนชาใต้นะ อันนี้ปอเปี๊ยะทอด ไหนปลาหมึกย่างนะ แต่มันหอมจริงนะทุกคน หอมปลาหมึกย่างแต่ยังไม่เจอ อันนี้ข้าวขาหมูนะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือหมู อันนี้เขาก็จะมีที่นั่งไว้รับประทานอาหารให้นะ เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศคร่าวๆนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางเผื่อใครที่มาจะได้ รู้ว่าตรงไหนมีพิกัด ร้านอะไรน่ากินอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็โซนไหนที่น่าเดิน บ้างนะคะ อันนี้ มีร้านน้ำผึ้งมะนาวคั้นสดด้วยนะ คนซื้อเยอะเลย นี่นะ อันนี้ร้านแก้มใสเปาจีนะคะ เดี๋ยวเราต้องได้อะไรติดไม้ติดมือไปละ นี่ไงปลาหมึกย่าง นี่ไงทุกคน ปลาหมึกย่างเจอแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจัดการร้านนี้กัน เราขอถ่ายงานกัน อันนี้ร้าน หมูทอด อันนี้อะไรเอ่ย ทอดมันปลากราย นะ ทอดมันค่ะ น่ากินมากเลยนะ นี่ มีจ้อปูด้วย น่ากินมากเลย อันนี้อะไรเอ่ย ข้าวซอยลูกจันนะ นี่ร้านกาแฟ กาแฟลองบีชนะทุกคน คาวามิ อุ้ย มีมัทฉะด้วย มัทฉะคาวามิ แล้วก็กาแฟลองบีช น่าลอง น่าลอง นี่ คาวามิเนี่ย ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นโซนแคมปิ้งนะคะ โซนมีอุปกรณ์นะคะ แคมป์นะคะ เป็นเต็นท์นะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆ เป็นโต๊ะเก้าอี้นะคะ งานอุปกรณ์แคมปิ้งนะ ทุกคนสวยมากเลยนะ ใครสายแคมป์มากันได้เลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ อุ๊ย อันนี้ก็เป็นเต็นท์โดมนะทุกคน เอาไว้นั่งนะคะ ปาร์ตี้กันนะทุกคน นี่ไหมเขามีอุปกรณ์ครบเลยนี่ นี่นะ สวยมากทุกคน อยู่ที่งานบ้านและสวนนะ อันนี้ก็เป็นเต็นท์นะคะ สีดำเลยนะ สเตลล่านะคะ ของบางกอกเอาท์ดอร์นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร สกูตเตอร์ไฟฟ้าเหรอ หรือว่าจักรยานไฟฟ้า ไม่แน่ใจนะ พูดผิดก็อย่าว่ากันนะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ แคมปิ้งนะทุกคน
แบบไปเดินเที่ยวเขา
นี่นะ ก็อันนี้เมื่อกี้ที่เราถ่ายให้ดูด้านหลังนะ เป็นเต็นท์โดมนะทุกคน เอาไว้นั่งปาร์ตี้กันนะ สายแคมป์ห้ามพลาดนะ งานนี้มากันได้เลยนะ อยู่ที่งานบ้านและสวนนะ ทุกคนนี่เป็นบ้านสไตล์แบบว่าสไตล์ญี่ปุ่นนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นบ้านแสงจันทร์นะ อุ้ย สวยมากเลยนะคะ อันนี้ นี่หลังใหญ่มาก เป็นบ้านน็อกดาวน์นะ ใครสนใจก็มาดูได้นะคะ ที่งานบ้านและสวนแฟร์นะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในนะคะ คร่าวๆนะคะ อันนี้มีเก้าอี้ด้านหน้าให้นั่งแบบนี้นะ
มันก็โอเคนะ
นี่นะ แล้วก็มี เป็นห้องโถงห้องกินข้าวนะคะ ห้องรับแขกนะ สวยมากๆเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ นี่ก็ห้องน้ำนะ อันนี้ก็เป็นโซนนะคะ ที่นั่งด้านหน้านะคะ แบบนี้เลยนะ ใครสนใจก็มาดูกันได้เลยนะคะ ที่งานบ้านและสวนแฟร์นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ภายในบริเวณงานบ้านและสวนแฟร์นะคะ ก็เราก็ถ่ายคลิปมานี้เพื่อที่จะให้ดูเป็นแนวทางนะคะ ใครที่อยากมาเดินเล่นนะคะ ชมอุปกรณ์การแต่งบ้านนะคะ แล้วก็ ดูเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ ก็มากันได้เลยนะคะ จัดที่ Challenger นะคะ Impact เมืองทองธานีนะคะฮ1ถึงฮ3เริ่มวันนี้วันแรกเลยวันที่ 24 ตุลาจนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนะคะนี่ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ